สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ฝันแห่งชัยชนะแสงวิบวับ กินเห็ดเข้าไป ฝันแห่งชัยชนะนั่งแสงวิบวับ กินเห็ดเข้าไป ฝันแห่งชัยชนะ นั่งแสงวิบวับ กินเห็ดเข้าไป ฝันแห่งชัยชนะ กินเห็ดเข้าไป นั่งแสงวิบวับ ฝันแห่งชัยชนะ กินเห็ดเข้าไป นั่งแสงวิบวับ ฝันแห่งชัยชนะ ไป นั่งแสงวิบวับ กินเห็ดเข้าไป ฝันแห่งชัยชนะ นั่งแสงวิบวับเข้าไป ฝันแห่งชัยชนะ